สวยสิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะฮะเอาละครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการอร่อยช่อง 5 นะครับมาพบกับเจี๊ยบเชิญยิ้มครับ
และปายสิตางค่ะวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปกินอะไรอร่อยอร่อยกันว่าแต่ว่าวันนี้
สวยจริงๆนะเนี่ยแต่
เฮ้ยหล่อเราอ่ะ
เออสวยวะ
เฮ้ยหล่อ
เปิดรายการมาวันนี้ดูดีมากแล้ว
วันอื่นๆนะ
จริงๆก็สวยนั่นแหละแต่วันนี้มันพิเศษไง
แต่วันอื่นพี่เจี๊ยบไม่หล่อนะ
ก็ไม่เป็นไร
แต่วันนี้หล่อมาก
ก็ดี
งั้นพาไปกินซอกแซกอะไรดี
ไม่รู้ดิ
อ้าว ต้องรู้ดิ
สวยสวยวันนี้สวยตาหวานมาก
แล้วซอกแซกอ่ะ
ซอกแซกก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไปซอกแซกกันดีกว่าคุณผู้ชม
อยากเข้าไปใกล้ชิดกว่านี้
เริ่มเลี่ยนแล้ว
ช่วงอร่อยซอกแซก
I stay out too late. Got nothing in my brain.
เอาละครับตอนนี้จะอยู่ที่ ตลาดทุ่งครุพลาซ่านะครับคุณผู้ชมครับที่มาที่นี่นะครับเพราะว่าทนกระแสไม่ไหวเกี่ยวกับไก่เป็นไก่อบน้ำผึ้งสูตรเฉพาะของเขานะฮะทำไมเขาต้องขึ้นชื่อทำไมเขาถึงอร่อยเดี๋ยวต้องมารู้จักกับเจ้าของร้านก่อนฮะ ลุงบัตรลุงบัตรครับ ลุงบัตรอยู่ไหมฮะ
อยู่ครับผม
อ๋อลุงบัตรสวัสดีครับผม
อยู่นี่ครับผมอยู่ด้านนี้ครับผมด้านนี้ครับสวัสดีครับผม
นึกว่าหน้าหวาน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมันเป็นยังไงไก่อบน้ำผึ้งคืออะไรอ่ะ
เป็นสูตรเฉพาะคิดค้นขึ้นมาเองครับ
เราใช้ไก่อะไรก่อนดีกว่า
เป็นไก่เนื้อครับไก่เนื้อตามท้องตลาดทั่วๆไปครับผม
อ่าฮะ
และตัวไก่จะประมาณโล 3 ขีดถึงโล 5 ขีด
ใหญ่ไปก็ไม่อร่อยเล็กไปก็นุ่มไปใช่ไหมฮะ
ครับผม
ต้องตัวขนาดพอดีอย่างนี้
ครับผมครับผม
แล้วอย่างนี้เราต้องหมักนานไหมครับผม
หมักประมาณ 8 ชั่วโมงครับผม
แล้วก็เอาขึ้นมาย่าง
ครับผม
จบเลยไหมย่างแล้วจบเลยไหม
ยังครับยัง
ต้องมาทำอะไรอีกอะ
พอย่างประมาณ 30 นาทีก็จะเอาขึ้นมาทาน้ำผึ้ง
ครับ
ทาน้ำผึ้งแล้วเอาลงมาอบใหม่
อบใหม่
แล้วเตาอบจะไม่ใช้แก๊สครับผมจะเป็นถ่านครับผมพิเศษตรงที่ว่าเป็นถ่านถ่านจะทำให้ไก่เนี่ยหอมนุ่มแล้วไฟจะพอประมาณครับผม
แล้วหม้ออบนี่ออกแบบเองไหม
ออกแบบเองเลยครับออกแบบคิดแบบเองเลย
นอกจากไก่มีอะไรอีกครับ
ถังนี้จะเป็นปีกไก่ครับ
มีปีกแล้วมีกองกลางมีกองหน้า
ไม่มีครับตรงนั้นไม่มีเราจะมีแค่ตัวกับปีก
โอ้โห
ที่เราอบ
นี่แหละฮะเป็นส่วนอร่อยของไก่เลยนะก็คือส่วนปีกกับเนาะเนื้อล้วนๆนะ
ใช่ครับผมแต่ส่วนนู้นจะเป็นไก่ไทยต้มน้ำปลาครับผม
ไก่บ้านเหรอ
ครับผมตัวนี้ก็เด็ดครับ อีกหนึ่งรายการครับเป็นปลาสบะปลาสบะนี้ก็เป็นปลาสบะที่ว่าอร่อยนี่ก็เป็นสูตรเฉพาะความคาวของปลาจะไม่มีเลย เป็นปลาชั้นดีครับปลาเกรดเอครับตัวนี้ที่ผมเอามาขาย
ครับนอกจากไก่ที่แสนอร่อยนะครับที่ขึ้นชื่ออีกอย่างนึงก็คือน้ำจิ้ม
จิ้มซีฟู้ด ตัวนี้เลยครับน้ำจิ้มซีฟู้ด
มันจะเข้ากับไก่ไหม แต่เป็นซีฟู้ดแบบบ้านเรา
ผมทำขายผมก็คิดว่าลูกค้าคงจะไม่ชอบ
มันต้องเป็นเข้ากับกุ้งกับหมึก
พอลูกค้าได้ทานเขาก็บอกว่าเป็นรสชาติที่ว่าแปลก
อืม
แปลกไม่เหมือนใคร
ครับ
อร่อยรสชาติกำลังพอดีกับทานกับไก่หวานไก่เค็ม
อืม พอดีเลยน้ำจิ้มตัวเดียวกัน
ครับผม
น้ำจิ้มอันนี้ซีฟู้ดนะฮะ
ครับผมซีฟู้ด
อันนี้คือ
เป็นน้ำจิ้มหวานของซาบะครับนี่ยังมีน้ำจิ้มหวานของไก่ผมอยากจะให้พี่เจี๊ยบดูว่าวิธีการทำการหมักไก่ของผมเป็นอย่างไร
น้ำจิ้มไก่ ครับ
ผมจะสาธิตและทำให้พี่เจี๊ยบดูเดี๋ยวหมักให้ดูสดๆเลย
ได้เลยครับ ได้ครับลุงบัตรมาเตรียมเครื่องเลย
โอเคครับผม เป็นน้ำตาลปี๊บ
มา โอเคนี่ขนาดหมักกี่ตัวเนี่ย
7 ตัวครับผม
เหรออันนี้อะไรอันนี้ผงปรุงรสอันนี้
ครับ อันนี้ก็เป็นสูตรเฉพาะครับ
นมนี่ไปผสมไหม
ไม่ผสมครับพริกไทยดำครับผม
อันนี้อะไรอ่ะเป็นน้ำซอสของเขา
มีกระเทียมมีรากผักชีเพิ่มความหอมเข้าไป
นะ
คนแล้วก็เคล้าเครื่องให้เข้ากันครับผม
10 กว่าปีนะฮะคุณผู้ชมครับกับไก่อบน้ำผึ้งสูตรลุงบัตรเนี่ยเสร็จเรียบร้อยนะฮะ
เสร็จเรียบร้อยครับพี่เจี๊ยบเดี๋ยวผม
และที่หมักแล้วมีไหม
หมักแล้วมีครับมีเดี๋ยวผมจะทำให้พี่เจี๊ยบดู
จัดมา ครับผม
นี่
หมักครบแล้ว8 ชั่วโมงพร้อมที่จะอบ
ครับ
คุณผู้ชมครับเขาทำใหม่ๆสดๆโชว์หน้าร้านกันแบบนี้เลย
ครับไม่สดทุกวันครับผม
นี่
พี่เจี๊ยบพร้อมที่จะชิมไก่ผมหรือยังครับ
พร้อมตั้งแต่ลงรถแล้วครับไม่ไหวแล้วจัดมาเลย
ผมจัดให้ครับผมมีไก่อบน้ำผึ้ง
จ้ะ
มีไก่ต้มน้ำปลามีปีกไก่อบน้ำผึ้งมีปลาสบะเดี๋ยวจัดให้พี่เจี๊ยบได้ชิมทุกอย่างเลยวันนี้
อือฮะ
พี่เจี๊ยบครับนี่เชิญเลยครับปีกไก่อบน้ำผึ้งแต่นี่เป็นปีกนู้นเป็นตัว
ครับผม นี่ นะครับ เริ่มที่ไก่อบน้ำผึ้ง หอมถ่านมากข้างในมีรสเค็มอมหวานนิดๆรสชาติเข้มข้นจัดจ้านพร้อมกับหนังที่หอมหวานด้วยน้ำผึ้งโอ้โหลงตัวฮะจากที่เขาหมักประมาณ8 ชั่วโมงครับคุณผู้ชมครับมันก็จะซึมเข้าไปในเนื้อเพราะฉะนั้นนะครับทำไมลุงบัตรเขาเน้นต้องเป็นไก่เนื้อเท่านั้นไก่ที่มีเนื้อไม่ใช่ไก่บ้านนะฮะเพราะว่าเขาต้องการให้เครื่องเทศที่เขาหมักเนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้อไก่ เด็ดมาก
ยังมีอีกหนึ่งรายการครับ
ครับผม
เนี่ยเป็นไก่ไทยต้มน้ำปลา
โอ้โห
อยากให้พี่เจี๊ยบลองชิมดูครับผมตามสบายครับ
ไม่เค็มมากนะฮะจะมีรสชาติในนี้โอ้โหเห็นไหมเขาเก่งเรื่องไก่ที่เขาบอกว่าเกรด A ก็ดูจากสีไงและหนังไง ปลาเขาสดมากอ่ะหอมมากแล้วก็ไม่เหม็นคาวของอร่อยนะครับไม่ต้องอยู่ในที่สถานที่ที่มันใหญ่โตไม่ต้องอยู่ในสถานที่ที่มันหรูหรา แค่นี้ก็สามารถเป็นเมนูเด็ดได้ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ไก่อบน้ำผึ้งของลุงบัตรเขา เลิศรส หรูอลังการ หอมหวานอร่อยจริงๆครับ
อร่อยจานเด็ดค่ะคุณผู้ชม
มาแล้วครับคุณผู้ชมครับโดยน้องปายสุดสวยของผมฮะ
ร้านที่จะพาไปเนี่ยนะคะ เป็นร้านที่เด็ดมากเฮ้ยพี่เจี๊ยบเคยไปมาแล้วด้วยนะ
ร้านอะไร
เอาบอกเลยกันร้านลาบปาก
ลาปากโหเคยไปแล้ว
ลาบปาก นั่นไง
โน้ยอร่อยจริงๆถูกใจเลยอ่ะ
อร่อยจริงแต่เมนูวันนี้ที่ไปจะพาไปเนี่ยนะคะ ไม่ใช่เมนูเดียวกับที่พี่เจี๊ยบพาไป
คุณเล่นเมนูเหรอ
แน่นอน
บ้าเนี่ย
นี่มีบ้าเหรอ
มันก็ร้านที่พี่ไปนี่แหละ
ไม่ใช่
ใช่
คนละเมนู
โอ้แต่มันก็เป็นร้านเดียวกันไง
แต่เป็นคนละเมนู
โถไอ้ดำเอ้ย
ไอ้ขาว
ช่วงอร่อยจานเด็ดสนับสนุนโดย วุ้นเส้นตรามังกรคู่คุณภาพทุกเส้นอร่อยทุกคำ ที่พรสความเป็นไทยที่ขาดไม่ได้ น้ำพริกแกงสำเร็จรูปตราแม่พลอย
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปาย
โอ้โหวันนี้นะคะ เรามีโอกาสได้มาเยือนถึงร้านลาบปาก ก่อนอื่นเลยทำไมร้านถึงชื่อว่าลาบปาก
อยากให้ชื่อร้านเป็นไทยๆแล้วก็ฟังแล้วติดหูจำง่าย
อ๋อ อย่างนี้เมนูของเราเนี่ยขายอาหารจำพวกไหนบ้าง
อาหารไทยไทยฟิวชั่นครับผม
อย่างนี้เมนูที่คนที่เดินเข้ามาแล้วจะต้องสั่งบ่อยๆ มีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีปลาช่อนอกแตกปลาหมึกสอดลาบ
แล้วเมนูจานเด็ดเมนูเด็ดของที่นี่ที่เราต้องบุกมาถึงที่นี่คืออะไรคะ
ปลาหมึกสอดลาบ
อยากเห็นวิธีทำอ่ะ
โอเคครับผมเดี๋ยวสาธิตวิธีทำให้ดูครับ
เริ่มเลยทำยังไงกันเอ่ยใส่หมูสับลงไปนะคะ
วุ้นเส้นนะครับ
วุ้นเส้นใส่ลงไปแช่ให้เรียบร้อยนะคะ
น้ำมะนาวนะครับ
น้ำมะนาว แล้วก็น้ำปลานิดนึงนะคะเพื่อความหอม
ถูกต้องครับ ต้นหอมผักชีนะครับ
ต้นหอมผักชี เฮ้ยเครื่องเยอะมากอ่ะ
ให้ความหอม แล้วก็ผักชีฝรั่งครับ
ผักชีฝรั่ง
ข้าวคั่วนะครับ
แล้วก็ใส่ข้าวคั่วจริงๆถ้าเกิดว่าทำลาบจริงๆเนี่ยปกติเขาจะค่อยๆใส่ค่อยๆรวนหมูอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
มันจะได้หอม ใช่ครับ รสจัดไหมครับ
เอาตามสูตรของร้านเลยค่ะ
โอเคครับ
ตามสูตรของร้านแปลว่ารสจัดนะคะ
ขอรสจัดนิดนึงนะครับใช่ครับผมที่ร้านจะเน้นรสจัดนะครับ
หลังจากนั้นก็ขยำนะคะ ได้เรียบร้อยแล้วไม่ค่ะต่อเลยค่ะ
โอ้ลาบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวครับยัดไส้นะครับปลาหมึกล้างให้สะอาดนะครับ
ค่ะควานข้างในออกให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ยัด
ต้องครับ ยัดเข้าไปครับ
ตัว ยัดตัวหมูวุ้นเส้นคือเครื่องลาบของเราเนี่ยใส่เข้าไปเลย
ใช่ครับผม
ลองดูขั้นตอนนี้ค่ะคือการนำ ตัวหนวดเนี่ยยังติดไว้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็กลัดด้วยไม้จิ้มฟันนะคะได้แล้ว1ตัวค่ะ
โอเคครับ
เรียบร้อยค่ะหลังจากนั้นเราได้ปลาหมึกยัดไส้ลาบมาแล้ว นี่ ชุบเลยนะคะแล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังนะคะคลุกเลยเพราะเกล็ดขนมปังเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้ตัวปลาหมึกเนี่ยกรอบ
ขนมปัง ใช่ครับ ตัวปลาหมึกกรอบ
ได้มาแล้วนะคะ
ผม
ครบ5ตัวแล้วค่ะ
ขอใช้ไม้จิ้มฟันเจาะนิดนึงนะครับไม่งั้นเดี๋ยวไส้ข้างในมันจะไม่สุก
ได้ค่ะ อ๋อ ตัวส่วนของหมูข้างในจะได้สุกทั่วกันเรียบร้อย
ทอดนะครับ
นี่ ตัวน้ำมันไม่ต้องร้อนมากนะคะแต่ว่าน้ำมันเนี่ยขอให้เยอะนิดนึงขอให้เยอะพอท่วมปลาหมึกนะคะไม่ต้องเยอะมาก
ขอให้เยอะใช่ครับ
นี่ค่ะสีเนี่ยจะออกเป็นสีเหลืองทองแบบนี้นะคะใช้ไฟอ่อนๆนะคะ
จัดใส่จานนะครับ
วิธีการจัดใส่จานของร้านลาบปากค่ะไส้เต็มตัวปลาหมึกเลยนะคะนี่ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยนะคะขอบคุณคุณบ๊อบมากนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณบ๊อบและร้านลาบปากนะคะเพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะต้องไปชิมกันปลาหมึกสอดลาบ นี่โอ้โห นี่นะคะ คือกลิ่นของตัวลาบเนี่ยมันหอมขึ้นมาเลยค่ะอร่อยมากแล้วก็มีความเปรี้ยวเค็มหอมของน้ำปลาครบรสมากๆค่ะเป็นเมนูที่ปายอยากนำเสนอมากๆมันอร่อยมากจริงๆอ่ะคุณผู้ชมถ้าใครอยากมาร้านลาบปากนะคะเพื่อมาชิมเมนูนี่ปลาหมึกสอดลาบเนี่ยนะคะง่ายๆค่ะรถไฟฟ้าใต้ดินหัวลำโพงก่อนจะลงรถไฟฟ้าจะมีบันไดนะคะอยู่ทางซ้ายมือเดินลงบันไดมาร้านลาบปากอยู่ร้านแรกนะคะอยากให้ลองมาชิมจริงๆอ่ะคุณผู้ชมอร่อยมากๆค่ะเป็นเมนูเด็ดนะคะที่เรียกได้ว่ามันเลิศมากอ่ะ
เอาละครับช่วงสำคัญของเรานะครับในช่วงอร่อยชวนชิมนะฮะวันนี้พิเศษสุดเลย
พาไปไหนอะพาไปไหนอะพาไปไหน
พาไปกินอาหารจีนอาหารเป็นชุดๆราคาแบบติดดินมากๆมีคนเดียวนะครับที่ทำอาหารเหลาและราคาติดดินนี่ก็คือเฮียฮงร่ำรวยโภชนา
จริงเหรอ เขาเปิดสาขาใหม่เราก็เลยจะไปเยี่ยมเขาใช่ไหม
ที่ 2 เลยก็เลยอยากจะให้น้องปายเนี่ยไปชิมกันเขาบอกว่าในช่วงรับลมหนาวแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับเขามีเป็นเซตเป็นชุดราคาย่อมเยา 2,000 ก็อิ่มได้
ไปด้วยดิ
10 คน
ไปกันเถอะ
รถมารับแล้วไป
ไป
ช่วงอร่อยชวนชิมสนับสนุนโดยซอสปรุงรสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์ใส่ใจคนที่คุณรักตลอดไป
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ครับคุณเจี๊ยบคุณ
ค่ะ
ั
ปาย
บหนาว
โห
ครับ
เลยฮะน้องไปนี่
ย
เชิญเลยครับ
เดี๋ยวจะไปไหนคุยกันตรงนี้ก่อนเป็นยังไงสาขา
ครับ
มาเยี่ยมอีกแล้ว
ใหม่ล่าสุดที่อุดมสุขยังอยู่นะ
ครับ อยู่ครับอยู่ครับ
ยังอยู่ตอนนี้กี่สาขาแล้วฮะ
สองที่ครับมีที่นี่ครับพระรามสามครับ
ที่นี่คือตรงพระราม3นะคะนราธิวาส26
ครับ ครับผมเราจัดอาหารชุดสำหรับครอบครัวมาทานอาหาร9อย่างนะครับ 2,000บาท
และปกติแล้วอุดมสุขของเราเนี่ยแน่นอนทำแต่เรื่องอาหารจีนเราเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วมีทั้งหมดกี่เซตกี่ชุดฮะตอนนี้
ครับ ครับ ก็มีหลายชุดนะแพงก็ 3,999 ก็ถือว่าดีมาก
แพง ครับผมมีประเภทไหน
ถือว่าแพงนะแต่แพงแล้วก็ถือว่ายังถูก
ทุกอย่างได้คุ้มมากๆเลยใช่ไหมคะ
ไม่คุ้มอ่ะหูฉลามเป็นแพๆอ่ะ
ครับ มัน มีหมูหันด้วยไงแถมเป็ดปักกิ่งด้วยไง
แถมเยอะเกินไปหรือเปล่าครับเฮีย
<laughs> ไม่เยอะครับ
เอาละต้อนรับลมหนาวกันแล้วกันนะครับพฤศจิกาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ ครับ
ใช่
เข้าอากาศหนาวๆแบบนี้อยากจะพาครอบครัวมาทานอาหารจีนนะครับสองที่ด้วยกันร่ำรวยโภชนานะฮะอุดมสุขที่หนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็ตรงพระราม3อีกหนึ่งที่
ครับผม ครับผม
ครับผมจัดให้เลย9เมนูมีอะไรบ้าง
ครับผม ข้าวเมนู
สนใจตรงนี้แหละครับไปดูกันเลยครับไป
ครับ ครับเชิญเลยครับ
ไปค่ะ
เชิญเลยครับครับคุณเจี๊ยบคุณปาย
โอ้โหนะ ชุดใหญ่เลยนะครับลองไปฝั่งโน้นครับนี่รถยืนกลางเลยครับผม
ครับ ครับอาหารแนะนำชุดนี้นะครับ 2,000 บาทเองนะครับ
เฮียฮง
ฮะ
ก็จะมีออเดิร์ฟ2อย่าง
ครับ
นะครับแล้วก็หูฉลามน้ำแดงเนื้อปูเป็ดปักกิ่ง
อือ ครับ
เนื้อเป็ดไปผัดอะไรได้อย่างหนึ่งนะครับ
ทำอะไรได้บ้าง
นี่ผัดพริกไทยดำทอดกระเทียมผัดเมี่ยงได้หมด
อ๋อผัดเมี่ยงชอบไป
อืม
ครับแล้วก็เป่าฮื้อแผ่นเจียนยอดคะน้านะครับ
เนี่ย
แล้วก็แหกขึ้นทอด
แหกขึ้นนี่ของเราเลยนะ
ทำเองอยู่แล้วอร่อยอยู่แล้วครับครับแล้วก็ปลากระพงทอดน้ำปลานึ่งซีอิ๊วนึ่ง
ครับนะฮะ
คือทำอะไรก็ได้ใช่ไหมเฮีย
มะนาว ได้แต่ที่ทำออกมาให้ดูก็คือราดซอสมะขามมีข้าวผัดปูอีก
ตัวนี้
มีข้าวผัดปู
นะครับ ครับของหวานแปะกล้วยนมสดครับ
แปะก๊วยนมสดนะฮะ ครับ
ถ้าใครไม่ชอบก็เป็นผลไม้กระป๋องก็ได้มีแถมซาลาเปาไส้ไหลซาลาเปาลาวา
เอ้ยเด็กๆมันอาจจะไม่เคยกินเท่าไหร่นะเพราะแต่ว่าผม
5 ลูก